สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิชาญคิดเห็น นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ นับเป็นโอกาสอันดีที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เป็นพื้นที่ในการจัดมหกรรมสุขภาพดีที่เพชรบูรณ์ ตามแนวคิด Healthy City Model เมืองสุขภาพดี ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข เพื่อสร้างต้นแบบพื้นที่อายุยืนของทุกจังหวัด ภายใต้การพัฒนาเมืองสุขภาพดี วิถีชุมชน คนอายุยืน เป็นเมืองที่เอื้อให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี จากสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย ตอบสนองความต้องการพื้นฐาน ให้คนมีปฏิสัมพันธ์จากการทำกิจกรรมร่วมกัน ประกอบด้วย 7D คือ กินดี อยู่ดี อารมณ์ดี สติปัญญาดี สิ่งแวดล้อมดี สังคมดี และระบบบริการสุขภาพดี จังหวัดเพชรบูรณ์ มุ่งมั่น พัฒนาส่งเสริมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพ สร้างความมั่นใจ เน้นความสะอาดปลอดภัย ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร อากาศ ที่พักความเป็นอยู่ สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี ก่อให้เกิดรายได้ ส่งผลให้ชุมชนมีสุขภาวะ ส่งเสริมให้ชุมชนมีพฤติกรรมอาหารปลอดภัย ครัวเรือนบริโภค ผักปลอดสารพิษ อาหารสุขภาพ อาหารปลอดภัย ส่งเสริมเมนูท้องถิ่น อาหารกินเป็นยา กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ จัดการครัวให้ถูกสุขลักษณะ ส่งเสริมสตรีทฟู้ดให้ผ่านเกณฑ์ถนนอาหารปลอดภัย ตลาดสถานที่จำหน่ายอาหาร โรงแรมผ่านมาตรฐาน และมีเมนูชูสุขภาพ เพื่อรับรองประชาชนและนักท่องเที่ยว ชุมชนมีการจัดการสิ่งแวดล้อม น้ำประปาสะอาดปลอดภัย มีการจัดการขยะมูลฝอยทุกประเภท อย่างเป็นระบบ พื้นที่สาธารณะ หรือพื้นที่สีเขียวที่เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพ เช่น สวนสาธารณะสำหรับออกกำลังกาย พักผ่อน เป็นต้น จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่มีสภาพอากาศที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวและมาพักผ่อนตลอดปี เช่น อำเภอเขาค้อ อำเภอหล่มเก่า และอำเภอน้ำหนาว ไม่ว่าจะมาท่องเที่ยวเดือนไหนก็อากาศดีครับ ชุมชนมีการจัดการมลพิษทางอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการเฝ้าระวัง การสื่อสาร แจ้งเตือน และการเกิดการลดมลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิด เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายมุ่งเน้นสำคัญ เพื่อสร้างต้นแบบพื้นที่อายุยืน ภายใต้การพัฒนาเมืองต้นแบบสุขภาพ Healthy City Model ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอบคุณครับ